Hello สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นสัตว์ใส่ฐานเดินได้นะคะ โอ้โหมีหลายตัวเลย มีไดโนเสาร์ ช้าง สุนัข แล้วก็ม้า อู้ อันนี้เป็นสุนัขตำรวจนะคะเพื่อนๆ เรามาลองเปิดตัวไหนกันก่อนดีสุนัขเลยดีกว่า สุนัขตัวใหญ่สุดเลย dog สุนัขนะคะ โอ้ นี่มีกระดูกห้อยที่คอด้วย อ้าวเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ โอ้ไปเลยเจ้าสุนัขของเรา let's go ว้าวว้าววิ่งกลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาก่อน แห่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  ตัวต่อไป นี่เลย ช้าง elephant ช้าง ช้างสีเหลืองนะคะ yellow สีเหลือง ไปเลยเจ้าช้างของเรา มาวิ่งเล่นบนนี้ดีกว่า ช้างนี่ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะเพื่อนๆแล้วยังมีนี่เลย horse ม้า ม้าสีส้ม orange สีส้มนะคะ ไปเลยเจ้าม้าของเรา let's go ว้าว โอ้ ม้าวิ่งเอียงเลย วิ่งกลับมา แล้วมีตัวสุดท้ายนะคะ เจ้าไดโนเสาร์โอ้โหนี่ไดโนเสาร์โอ้ยไดโนเสาร์ตัวนี้สวยมาก สีฟ้า สีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ย สีฟ้า blue สีฟ้า อ้าว ไดโนเสาร์เปิดสวิตช์ไม่ติดนะเพื่อนๆ เอาเจ้าสุนัขมาวิ่งเล่นดีกว่า สุนัขของเราไม่เหนื่อยเลย โอเค งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย